สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับเช้านี้ส พาโชคก็มาที่บ้านหนองบัวบานครับว่ามาที่อหยังก็เพิ่นเอิ้นหยังเนาะเนี่ย
สร้างธรรม
มา
มาสร้างธรรม
อันนี้เพิ่นเอิ้นสร้างธรรมครับ
สร้างธรรมมาพี่สิพาเบิ่งมา
สร้างธรรมนี่แหละครับท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นสร้างธรรมว่าซั่นก็ขอโทษหลายๆบางที่ก็เว้าผิดเว้าถูกครับ
สถานที่ของสร้างธรรมก็อยู่บ้าน
อันนี้สร้างธรรม คือเป็นสร้างที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสร้างที่เก่าแก่ที่สุด
สร้างว่านี่ก็เป็นสร้างที่เก่าแก่ ก็ได้พร้อมในวัดเฮา
โอ้พร้อมกับสร้าง
พร้อมกับในวัด
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่พ่อ
คือว่าแต่กี้ เพิ่นสิใส่บ้านเกิดขึ้นมาก็เห็นเป็นธรรมเพิ่นก็เลยว่าเอื้นสร้างธรรม บาดนี้มายุคนึงแต่พอแต่แม่พุ่นละมา แต่กี้มันสิเป็นธรรมอยู่ในหันเขาไปนั่งได้ประมาณ10กว่าคนหมดละ
ครับผม
สร้างมันสิเป็นปากน้อยๆล่ะเป็นเพิ่นเฮ็ดเป็นธรรมไว้ ให้พวกพระธุดงค์หรือว่าหยังมา ทำพิธีอยู่ในหันอยู่ในสร้าง
ครับ
อันนี้ตัวนี้เพิ่นมาเฮ็ดใส่ไม้ดอกนี่เพิ่นเฮ็ดใส่ไม้
โอ้อันตัวพญานาคนี่
พญานาคแต่กี้มันสิเป็นธรรมอยู่
พญานาคโดเรมอนที่เพิ่นมาบ่
คู่นี่ล่ะ บาดนี้ก็เลยเพิ่นก็เลย บ่ให้ทำลายของเก่าก็ให้บูรณะไว้ บาดที่นี่แม่ท้าเราก็เฮียนเราก็อยู่ใกล้นี่ งวดนี้เราก็ถูก180,000
โอ้แม่ถาเราโชคดีงวดนี้มันไป
180,000งวดก่อนก็แสนเท่าใด
เพิ่นได้บนบานศาลเก่ายังบ่พอ
คือมันอัน คันเพิ่นสิอยากคือกันกับอยู่ในวัดเฮานี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นก็ซอยคือกันคือเก่า
เป็นภูมิเดียวกันบ่
ภูมิเดียวกันแต่ว่าอยู่คน ห่างอยู่คนละองค์จังนะอันนี้เป็นองค์ศีลธรรม
โอ้องค์ศีลธรรม
แม่ถาเราได้ตัวเลขจากนี่บ่คุณพ่อ
แล้วก็ มานี่ละมิดเรา เขาในความฝันของเรานี่ล่ะก็เทิงเลขปูมันเข้ากัน
โอ้มันตรงกัน
ตรงกันเราก็เลยนำเอา บาดนี้เราก็มาเฮ็ดไฟมาเฮียนเราบัดนี้ความหมายนี่
โอ้สิครับ
มาจุดธูปจุดเทียนไว้ไฟ
โอ้ไฟเลยไหม
เราก็เลยเครียดบัดนี้
โอ้โอ้โอ้
เราก็เลยเครียดว่าหามาเฮ็ดให้กูจังซี่ล่ะ
โอ้ไฟใหม่นี่ที่นี่โอ้โทษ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 โอ้นี่ที่ครับโอ้ไฟใหม่มองนี่เพิ่นเลยเครียดไปเข้าฝันซั่นบ่พ่อ
เขาฝันว่าไปหามาเฮ็ดให้กูใหม่เด้อ
โอ้
จังว่าจะไปเฮ็ดใหม่ บัดนี้ก็เลยเอิ้นพ่อจำมาเฮ็ดเอาข้าย่างเบิ่งมา
โอ้ครับครับ
ทำพิธีมื้อเช้านี่ล่ะ ตั้งเพิ่น
เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งศาลครับ
ก็พอดีแล้วครับพ่อพี่น้อง FC พอจำว่ามีหลังจากที่ตั้งศาลแล้วมีตัวเลขตัวเบอร์อยู่ว่าซั่นแต่ว่าจักอยู่แก่อะไรเดี๋ยวยังไงพอจำ
เดี๋ยวพอจำเราสิพาเบิ่งดอกครับพี่น้องครับ
คือจุดธูปขอโชคขอลาภน้ำเพิ่น
โอ้
บาดนี้มักโม่เขาก็มาขาย
อืม
เขาก็มาขายให้เขาเขียน 60 บาทหน่วยนี่แต่ว่าธูปมันมาได้ตรงกันบัดนี้
โอ้
ก็พ่อจำก็ว่าอธิษฐานว่า ให้มีโชคมีลาภทำพิธี บักโม่เพิ่นเขียนไว้ก่อน
โอ้บักโม่นั้นเป็นราคาเพิ่นเขียนไว้มันบ่พอ
60 บาทบัดนี้มาจุดธูปขอโชคขอลาภนำอัน องค์ที่ถ้ำอยู่สร้างเพิ่นนี่ล่ะถัดมาได้
608
608นี่
เป็นเลขที่ตรงกันพอดีตอน
โอ้มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุด
มันตรงกันพอดีครับพ่อพี่น้อง FC ครับบักโม่ที่เพิ่นเขียนว่าหน่วย60 บาทว่าโอ้พ่อจำเป็นผู้ผ้าทำพิธีผ้ากาว
ให้อันมีโชคมีลาภ ลูกบ้านหลานเมี่ยงก็มาเบิดเต็มอยู่นี่ล่ะมื้อเช้า
ครับผมเพิ่นกำลังกินข้าวแตกตึมๆอยู่พุ่นละครับ
เลยมันมาได้ตรงกับเลข
โอ้ตัวเลขที่จุดนี่
ตรงกันกับเลขที่จุด
เพิ่นเป็นผู้จุดแต่พ่อจำเป็นผู้ขอ
เป็นผู้ขอผู้กล่าวให้เพิ่นมีโชคมีลาภ
เป็นผู้กล่าว
ก็เปียกอยู่เพราะว่ามันก็เป็นหม่องศักดิ์สิทธิ์คือกันนี่นี่
ครับครับ
608ตัวนี้
608ครับ
บัดงวดนี้สิมานี่จังที่อีหลีบ่นี่บัด
โม่เนี่ย
เดี๋ยวดิพาพี่น้องเบิ่งครับ
เรียกงามอยู่เรียกงามอยู่
พ่อใหญ่ แม่นนว่าเสียสังไม่ไปว่าซั่น
เสียสังแล้วเสียสัง
608ครับ608ได้ครับพี่น้อง
เพิ่นบอกเพิ่นว่า
อันนี้คือเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากครับแตงโม60
ได้คงงวด
แตงโม60บัดมาจุดธูปพ่อจำเป็นผู้ภาคกล่าวคำคารวะขอโชคขอลาภออกมาได้608ครับพี่น้องครับเป็น เรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุดครับพี่น้องครับ
บ่อยากออกดึงสองตัวสองก็บ่อยากออกตัวสามเพิ่นโยนใส่เลย
โอ้ตัวสามเพิ่นโยนใส่เลยใน
โยนใส่เลยในฝันสวยแล้วรถน้ำแข็งมาส่งแล้ว
ล่าเพิ่นลงมาซะ
เจ้าก็บ่สะกิดลูกเต้าจักหน่อยเนาะสะกิดอันบุญพาโชคจักหน่อยนะก็บ่
ปูเฮาอยู่วัดตา
โอ้มันตรงกันมันตรงกันพอดีบ่แม่
สั้นกินข้าวน้ำกัน
จังว่าเราก็ทุ่มหมด
โอ้ยมันตรงกันก็ใส่รถแล้วติ
จ้า
แล้วบัดนี้ฝันตองวดไปงวดนี่
อันลูกสาวนางอ้อยฝันเนี่ยยี่น้อยๆน่ะเย็นไปนวดน่ะ
ครับ
ฝันได้ตัวนี้แหละตัวเฮาจุดธูปเนี่ย
เอาฝันได้ตัวเดียวกันอีก
ฝันเมื่อใดล่ะคุณแม่ โอ้ฝันตองวดเลยตัวนี้
อีอ้อมแอม
เมื่อคืนวันก็ตองวดพอดีตัวเนาะ
ไม่ได้ตรงกันมา
บ่
มันตัวนี้ล่ะ
ก็เป็นความบังเอิญ
ครับครับ
แต่ว่าขนมนี่อย่าฟ้าวนั่นนะก็เป็นตาแซ่บอยู่
นี่แหละครับ ลูกสาวเราฝันครับมาตรงกับธูปเลยครับ ครับ ลูกสาวของคุณแม่ฝันตองวดครับ
ลูกสาวเราก็ฝันบ่ธรรมดาเด้ก็ฝันดี
เพราะว่า
โอ้โห
ทำบ่ กันทำบ่ดีกินน้ำปุ้มนี่ ต้องทำแบบว่าเคารพนั่นเป็นจังซี่นะ
พระเจ้ากับปฏิบัติปัฏฐากดีอยู่ดอกที่เนาะ
ดีอยู่เราก็ไม่มันเรามาผูดออกมา
โอ้เรา
พอดีเพิ่นฝันต่องวดแล้วนะครับพ่อพี่น้องครับก็เลยฝันแล้วก็เลย มาจุดธูปมันมาตรงกันก็ไปตรงกันกับบักโม่60 บาทนำ
ศาลนี่ตั้งมื้อใดพ่อจำ
ศาลตั้งมื้อเช้าเนี่ย
โอ้ศาลนี่เพิ่งเอามาตั้งมื้อเช้านี่ครับเพราะว่า
ทำพิธี
โอ้เพราะว่าศาลเก่าที่ไฟไหม้ที่เห็นน่ะเนาะ
ครับว่าตัวเลขที่ YouTube เนี่ยเป็นความบังเอิญนะครับซึ่งเพิ่นกับฝันต่องวดแล้วล่ะนะครับฝันได้ตัวเดียวกันกับธูปนี่ล่ะว่าซั่นว่า บัดนี้ พอจำกับมาทำพิธีเสียสามเรียบร้อยกับปักธูปก็เลยได้เปลี่ยนตัวนี้ไปตรงกันกับฝันพอดีแล้วก็มาตรงกันกับบักโม่สองหน่วย
ครับตรงกับความฝันแล้วก็ตรงกับบักโม่ครับ
ตรงกับบักโม่อันนี้ก็ลองใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับพ่อพี่น้องลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ
บ่แอมแม่อ้อย
แอมลูกสาวโอ้แอมลูกสาวบอกเป็นผู้ฝันตองวดอ่ะ โอ้นั่น
นี่แหละครับความบังเอิญครับความบังเอิญที่เกิดขึ้นครับลูกสาวกับฝันว่าได้60แตงโมกับ60
แอมฝันแต่เมื่อใดก่อน
ขึ้นว่านนี่บ่เหรอ
ฝันเห็นพระปิดตาปิดตามหาลาภที่จะได้โชคได้ลาภก็หัน
ฝันเมื่อวานนี่ที่ครับ โอ้ยคือฝันแม่นฝันตรงกันครับโพดเนาะ
สามอย่าง
มันตรงกันหมดนี่ไหม
ก่อนฝันเห็นปูสามองค์ ปูมาสีเขียวมาล้อมสีขาวไว้
ไม้ปูนี่หมายถึงปูใดครับโอ้พญานาคเนาะหมายแต่ฝันเห็นถึง
บัดนี้ก็ได้บัดนี้เอาบ่เป็นเพิ่นก็เลยไปนั่ฝันบอกว่าเห็นปิงอีกสามตัวก็เลยเอาได้ ปิงสามตัวซื้อถือ83
โอ้ถึง83 38พอดีเนาะ
จ้ะ
บ้านนึงว่านี่ฝันแล้วมันบ่ครับ
ยังบ่ทันได้นั่นรู้แต่ว่า ฝันว่ามีผู้บ่าวมามัก
โอ้
เนี่ยห้วยวันดีแล้วดิบ้านนี่
ฝันดีดินี่ฝันดีตัวนั้น
ฝันดีแล้วจังสิ
มันก็ไม่ได้เงินไปกับมันซื้อ
สาธุ ค่ะขอให้ได้
เพิ่นว่าฝันโชคฝัน
ให้โชคมันๆทุกผู้ทุกคน เนาะ
จ้า
เอาจังไดงวดสิมานี่อย่าลืมสะกิดอ้ายเด้ออีหล่ะ
จ้าเดี๋ยว สิบอกทุกคนล่ะ
ครับครับโอ้
ให้ FC เพิ่นมีโอกาสได้โชคได้ลาภนำแน่ซั่นดอก
สาธุ
ความหมาย
มัน
เนาะ
ให้โชคมันหมานนำกันเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆ
พี่น้องก็มีแต่ผู้อยาก โชคอยากหมานเนาะเอาขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้องเพิ่นมาส้มแซวด้วยแสดงความยินดีครับกับ ผู้เพิ่นโชคดีครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศครับที่เพิ่น ผู้เพิ่นโชคดีงวดที่ผ่านมาแล้วครับ เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภจาก ปู่ครับ แล้วเพิ่นมาจุดธูปบัดนี้ไฟเพิ่นไหม้ศาลนี่ครับไหม้ศาลตัวนี้ครับไหม้ศาลตัวนี้เพิ่นก็เลย ปู่ก็เลยสูนว่าซั่นเพิ่นว่าไปเข้าฝันเพิ่น ว่ามาเฮ็ดศาลให้กูใหม่เด้อว่าซั่นจังว่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดศาลหลังใหม่ให้เพิ่นให้ปู่ล่ะครับ นี่แหละครับคือศาลหลังใหม่หลังจากที่ปู่ศูนย์ครับ ปู่ศูนย์หลายพอไฟใหม่บ้านเพิ่นว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอามาตั้งใหม่มื้อเช้านี่แหละครับ สดสดหมาดหมาดๆนี่แหละครับสดสดหมาดหมาดๆที่พอจำมาพาเพิ่นตั้งศาลนี่แหละครับ พอตั้งศาลเสร็จเพิ่นก็มาขอโชคขอลาภครับ ขอโชคขอลาภจาก เจ้าภูมิเจ้าที่ก็ได้มาตรงกันครับกับหมักแตงโมแตงโมลูกละ60 บาท ก็พอดีมาจุดธูปได้608อีกครับ แล้วก็ไปตรงกับลูกสาวของแม่ฐานี่ฝันครับ ลูกสาวฝันก็ได้60ว่าสันครับครับสวัสดีครับ
น้องแอมนะครับ
อันนี้
อันนี้น้องแอม
ก่อนนะจ๊ะหนูฝันเห็นภาพปิดตากับมากับปูก่อนเดี๋ยวแล้วฝันเห็นภาพปิดตาเนาะ ก็ไปเบิ่งเลขก็ประมาณว่า 0880หรือมันมีมาจุดธูปได้ เลขก็ประมาณว่า06 08 14ประมาณนี้นะจ๊ะมาจุดธูปได้ก็ได้พอดีได้608นะจ๊ะเมื่อนี้จุดธูปได้608จ้ะ วันนี้มาตักสารให้ปูจุดธูปได้608แล้วหนูฝันเห็นภาพปิดตา ปกติเลข บ้านหนูน่าจะถือเลขมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้ว แต่ว่าก็บ่ได้บอกผู้ใด เพราะว่า ก็มาบอกปูขอปูเอาว่าตะกี้หมองนี้จะเป็นหกหกอีหลีมีแต่ขยะหมองนี้จะมีหกมีแต่ขยะ สิบ่มีผู้ใดมาทำความสะอาดเลยนอกจากคนไม่ให้ทำความสะอาดหมู่บ้าน เขาค่อยจังสิมาทำความสะอาดมาตัดหญ้าซื่อๆแต่มันนี่ ก็จมปากจมคอเอาถ้าเฮี้ยงก็จมปากจมคอว่าคันอยากให้มันแปลนคันอยากมีดอกไม้ปลูก ก็ให้ลูกหลานฝัน ก็ฝันงวดที่ว่ามันแปลนเนี่ย9ออก97จ้ะออก97นี่ไปท่วมกับวัดกุดแฮแต่ว่าบ้านหนูซื้อ97ไว้อยู่แล้ว ออก97ก็เลยจ้างคนประมาณ10กว่าคนมาทำความสะอาดมานี่บัดนี้งวด93ก็ถืออีก งวด97ก็ถือหลักแสนเนาะจ้ะงวด93ก็ว่าถือหลักแสนมานี่ก็เลยพากันเอาธูปเทียนนี่แหละวันศีลมาจุดธูปถวายศาลหม้องนี้ก็มีแต่หม้องนี้นะจ้ะศาลเพิ่นน่ะ มานี่ยามกลางคืนก็บ่ฮู้ว่า ศาลมันไฟไหม้บ่ฮู้บ่พากันฮู้ บัดนี้ปู่เขาฝันแม่ว่ามาสูนให้แม่ ปู่เขาฝันว่ามาสูนให้แม่ว่าเป็นหยังฝันศาลคือไฟไหม้ พ่อ ตื่นเช้ามากกับมาเมืองศาลเอาศาลไฟไหม้แม่ก็เลยบอกว่าเนี่ยคันปู่อยากได้ศาลใหม่ให้งวดนี้ถือก ก็เลยถือก วันนี้ก็เลยถือกก็เลยได้ศาลใหม่อีกจ้ะ
โอ้ยคือว่าคนชิงลูก
จ้ะ นี่ศาสตร์นี่ไฟไหม้
ครับครับครับ
น้ำมือเก้า
นี่แล้วจ้ะ
น้ำมือเศร้ายายเลย
โอ้ไม้มองนี่นะจีครับ
เพิ่นอยากได้ไม้เพิ่นก็เลย
คัน
เพิ่นโยนปิ่งซะเลยสามตัว
โอ้ยเนาะ
ก็เลยเป็นที่มาของ83นี่แหละเนาะ
ยศที่แรก
พญานาคก็73มาเป็นสีมรกตเกี่ยวสอง
ที่แรกตีเนาะจ้ะตีเลขเนาะตีเลขได้538เลยได้3
ได้หลายงวดแล้วเด้
เพราะว่า
ได้มาหลาย
เพราะว่าเอามือดึงปิงออกแล้วปิงบ่ออกที่แรกปิงจับขาสองตัวแม่ฝันแม่หนูฝันว่าปิงจับขาสองตัวเอามือดึงจังไดก็บ่ออกว่าสั่นพ่อมานี่มีผู้หญิงในความฝันมาดึงให้ตัวที่สาม มาดิมันจังไดก็บ่ออกมาดิเราตื่นขึ้นมาก็เลยตีว่ามือเป็นห้าดึงปิงเนี่ยสามตัวเป็นสามแล้วปิงเข้ามาปอป่าแค่นั้นเลยเอามาเป็นแปด ก็เลย538
เป๊ะๆเลยจ้ะนี่
จ้า538แต่ว่าบ่ได้ถึงสามตัวจ้ะถึง3ถึง38ซื้อ38ตรงๆเลยจ้ะ
โอ้บ่ต้องกลับตรงนั้นเลยทีโอ้ยครับ
ก็ซื้อ38ตรงๆเลย นี่แหละจ้ะพวกที่ว่าได้สารย้อนว่าบ่เอาบ่แม่นมาบุญบ่แม่นมาหยังดิก็จมปากจมคอจมปากจมคอว่า
บ่ได้เว้าบ่นบ่ได้บอกเพิ่นหรอกทีมีแต่จมซื่อๆจมในใจ
ถือมาตั้งแต่เดือนธันวา ตั้งแต่งวด82ธันวา ประมาณนี่แหละประมาณเดือนธันวาแล้วว่าแต่ที่แรกถือหลักหมื่นหลักหมื่นแล้วก็มาหลักแสนเรื่อยๆเรื่อยๆสิจ้ะถือมาหลักหมื่น3-4 หมื่นก่อน แล้วจมปากจมคอมาตลอดจ้ะบ่ได้เว้าบ่นบ่ได้บ่นปูแต่ว่าจมเอาว่า นี่คันอยากให้มองนี่แปลนก็ให้ถือกแล้วก็จ้างคนมาเฮ็ดจังซี่นะ
งวดก้อนนั้นเหลือ140,000งวด79นั่น เหลือ90,000งวดนี้ได้150,000หักทุนออกแล้วก็สิว่า120,000
เหลืออยู่ประมาณ120,000เนาะ
ได้กินได้ทานละ
ครับได้กินได้ท่านโอ้ยจะมันดีใจนำเนาะ
งวดสิมาให้โชคให้หมานคือเก่าเด้อ
จ้าคันโซ่คันมานก็สิได้ปรับปรุงนี่อีกจ้ะ
ครับบัดนี้ น้องแอมว่าตัวใดงวดนี่ที่ในใจวันไหนที่มัก ที่ว่า
อยู่นี่ในใจมันก็มีแต่เลขถูกจ้ะเพราะว่าปกติแล้วปกติบ่ได้เขาลากส้นคือจังหวัดอื่นเนาะแค่ฝันเอาซื่อๆจ้ะ
ครับ
แค่ฝันเอาแล้วเขาก็มาตีเอาซื่อๆมาตีเอา มันก็ต้องหามึงมันก็ให้ได้หอดมือเนาะบ่ฮู้ว่าแม่สิฝันอีกบ่แต่ปกติงวด
แต่ว่าจุดธูปได้สวยเนาะงวดนี้เนาะ
จ้ะจุดธูปก็ได้สวยทั้งงวด ฝันเห็นพระปิดตามือขึ้นก่อนอยู่แล้ว
ครับ
หนูไปเมืองเลขก็เกิดประมาณ60 80
มันก็ตรงกัน
93 14ประมาณนี้แหละจ้ะแล้วก็มาจุดธูปกับ608จ้ะวันนี้ยูทูบน่ะ608
ครับ
แต่ว่าท่าน มีแต่หนูฝันเห็นพระปิดตาซื่อแต่ว่าแม่กับยายท่านในฝันเยี่ยงท่านในพากันฝันเยี่ยงจ้ะ
ครับ เอาก็ขอบใจน้องแอมหลายๆครับครับครับ
น้องแอมคนสวยหลายๆนะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือความฝันของน้องแอมแล้วก็เราก็พูดให้ฟังชัดเจนครับพี่น้องครับเล่าฝันว่าตรงกันกับไอ้ลูกแตงโม60เลขธูป608ครับ แล้วก็ไปเข้ากับเลขในฝันของเราครับก็เอาพี่น้องกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้อพี่น้องครับ อันนี้ก็คือความฝันครับแล้วก็เป็นความบังเอิญ ความบังเอิญที่ตรงกันที่สุดครับและขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ